สวัสดีค่ะ อาจารย์แอปค่ะหทัยรัตน์ตั้งรัตนสกุลนะคะ หรือว่า Master Abby ค่ะ อาจารย์เป็นเจ้าของสถาบัน Crystal Cloud Brow and Beauty นะคะ ที่ประเทศไทยค่ะ สถาบันของเราก็เป็นสถาบันชั้นนำของประเทศไทยในการสอนสักคิ้วลายเส้นมากว่า หก ปีแล้วนะคะ เราเชี่ยวชาญด้านเทคนิคงาน Microblading และ Hair Stroke เป็นพิเศษค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ได้รับเกียรติจากผู้จัดงาน พี เอ็ม ยู International Championship นะคะ ให้มาแชร์เทคนิค Hair Stroke นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีและดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้จะได้นำเสนอเทคนิค Hair Stroke ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้จะมีเทคนิคยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมแต่ละขั้นตอนกันนะคะ ปัด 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 สะบัด แล้วเส้นสุดท้ายนะ ปัด ปัดลงแผ่นหนัง ร้อยนะคะ ห้า